ครับผมสำหรับผมมื้อนี้นะครับ ช่องอึดเวียก Channel นะครับก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับฟาร์ม เลิศประเสริฐฟาร์มนะครับ
ครับ
สถานที่ตั้งครับผม
ก็
ของเสี่ยอยู่ที่บ้านเชียงเพ็ง
ในส บ้านเชียงเพ็งครับตำบลเชียงเพ็ง
ครับบ้านเชียงเพ็ง ตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับ
อำเภอกุดจับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับเป็น
ครับ
ฟาร์มนะครับฟาร์มของเสี่ยเทพนะครับ
ครับ
คนเพิ่นรู้จักในชื่อนี้เนาะครับ
ครับผม
ครับผมของเสี่ยเทพ เดี๋ยวผมจะพามาชมควายงามนะครับ ของอยู่ในฟาร์มของเสี่ยนะครับ ครับผมครับเสี่ยแม่นี่ มีมาจังไดครับผม
แม่นี่ อยากจะมา
เป็นเสื้อสายมาจังไดนี่ครับ
แม่นี่ก็สายบ้านๆเท่านี้แหละครับ
สายบ้านๆ
ครับจะผสมเอกมงคลไว้
ผสมเอกมงคลนะครับ
กำหนดคลอดมีนา
กำหนดคลอดมีนา
ครับ
ควายท้องเที่ยวใดครับเสี่ย
แม่บุษบา ตัวนี้ที่มันอยู่ในผมนี่ในท้องนี่ตัวที่สาม
ตัวที่สามนะครับ
ครับแต่ก่อนมานี่ บ่ในใจกัน
ครับ
ครับ
มาอยู่น้ำเสียนี่คือตัวที่สามครับแล้วอยู่น้ำโดนแล้ว
ครับ
ครับ
ได้ลูกน้ำเราสองตัวละตัวที่สามอยู่ในท้องนี่แหละ
ครับผม มีชื่อบ่ครับผม
แม่บุษบาครับ
แม่บุษบานะครับ
ครับ
แม่บุษบา ครับ
กล้วยเนื้อดีๆบ้านเฮานี่ละ
ความสูงสิอยู่เท่าไหร่ครับผม
ประมาณ140ครับ
140นะครับ ความสูง ก็ ถือว่าควายเท้ากลางนะครับ ไปทางงามหมดแล้วครับผม
ครับผม
ให้ลูกดี
ให้ลูกดีนมดีครับนมดี
ครับผมนมดีนะครับ ทรงลูกดี
นมเราดี
นี่อันนี้ลูกเพื่อนบ่ครับนี่
บอครับตัวนี้เป็น ลูกอีกตัวหนึ่ง ลูกเรา เอามาแบ่งไปแล้วตั้งแต่ยานม
ลูกมาแบ่งไปแล้วครับ
เริ่ม
โอ้มี ใหญ่ครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับ มีหลาย
ครับ
โอ้เขา แม่ยังครับนี่
แม่ชมโคครับ
แม่ชงโคนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็
แม่ชงโค
อายุหลายแล้วล่ะหลายที่สุดในคอกแล้วครับ
อายุครับไหลสุดในคอก
แต่ว่าเราก็ยังให้ลูก ได้ดีอยู่
ครับ
แม่ชมโค
แม่ชงโค
สูงกับประมาณ140 42นี่แหละครับ
สูง142กับเป็นควายบ้านๆเหมือนกันบ่ครับ
บ้านบ้านตัวนี้ ก็เป็นควายโบราณบ้านเฮานี่แหละครับ
ควายโบราณบ้านเฮาครับ
ครับเป็นลำตัวเรายาว
เบิ่งลำโตนะครับ
ควายที่มีลำตัวยาว มาใส่สายตอนนี้ใส่ถุงเพชรไว้พานรอบ ครับ
ใส่ถุงเพชรไว้นะครับจักเดือนแล้วครับ
ครับผม เพิ่งผ่านรอบครับ
เพิ่งผ่านรอบ
เพิ่งผ่านรอบได้อาทิตย์เดียว จะถ่ายอีกจักเดือนนึงกับอีกจังค่อยได้ล่วงตรวจมึง
ครับผม อ๋อครับ เพิ่งได้รอบนะครับ
ครับ
รอตรวจเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับ
ครับ
เอาเลย ของที่เราได้ลูกเอกมงคลตัวน้อยเมื่อกี้ใส่
ทองเอกมงคลบ่ครับ
ครับ
ตัวเมื่อกี้นั่นบ่ครับลูกอ๋อลู
แม่นครับ ครับ
กแม่ชงโคนะครับ
ตัวน้อยเมื่อกี้ ผมโต
ไปแล้วครับ <laughs> ไปพูดแล้ว
ไปซ่อนกันอยู่คนละ
ครับนี่แม่สาว
นี่แม่ลูกหนึงครับ
ลูกหนึ่งนะครับ
ครับ แม่ลูกหนึง ลูกเราเป็นลูกแม่นี่แหละครับลูกแม่ส้มโคนี่แหละ
เป็นลูกของแม่ชงโคนะครับอ๋อ ลูกแม่ชงโคนะครับ
ครับแต่ของเราจะเป็น
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผมมีตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องข้อมีลูกโตนะครับ
ครับผม
อยู่ในฟาร์มนี่ครับ
ตัวนี้ช่วยลูกแรก แต่ว่าในทองนี่ทับ
เล็บใหญ่ดีครับ ในทองทับ
เจ้ากล้วยไว้ครับ
ทับกล้วยนะครับ
ทานรอบ2 เดือนแล้วครับ
ครับกล้วยหนองบัว
ครับ
นะครับ
ปีหน้าก็ประมาณมีนาครับ
ปีหน้ามีหน้านะครับ
ครับ
กล้วยหนองบัว ซื้อบ้างไหนครับ
นี่หญิงลี่ครับ
หญิงลี
หญิงลี่ ก็
ความยาวความใหญ่ สูง
ตัวนี้
น่าจะสูงกว่าแม่ครับผมสูงกว่าแม่ครับ
143 ครับ ครับ สูงกว่าครับ เราเพิ่งลูกแรกเราได้
ครับ
ลูกสองก็ น่าสิมาได้อีกนะ
ครับผม สูงได้อีกนะครับนี่
ครับ น้ำนมเราดีเราสมบูรณ์
ครับ
เป็นควายในคอกที่เขาเก็บไว้เฮ็ดต่อไปพัฒนาต่อ
พัฒนาต่อครับ
ครับมันนี้ก็เลยใส่เจ้ากล้วยว่าเจ้ากล้วย พันธุกรรมเจ้ากล้วยมัน นิ่งแล้วมันดีแล้วส่วนใหญ่ในคอกเขาจะผูเจ้ากล้วยไว้ครับ
ครับ ปลูกกล้วยไว้
แม่หลายๆครับ
นี่ลูกกล้วยป่ะครับหรือพ่อพันธุ์
พอกล้วยครับลูกกล้วยในท้องครับ
อ๋อ แล้วพ่อที่ได้ตัวนี้มาเลยครับ
ลูกตัวนี้นอนอยู่นะ ลูกตัวนั้นเป็นลูกดาวเหนือครับลูกตัวแรกของเรา
ลูกดาวเหนือ
ครับ
ครับผม
ลูกของดาวเหนือ ได้6 เดือน
ลูกดาวเหนือครับ
ครับตัวผู้นอนอยู่
นอนหุ่น ครับ แล้วพ่อของเล่าที่ทับกับแม่นี่นะครับที่มาเป็นตัวนี้
เป็นควายสายอุทัยครับเพิ่นเอามาครับเพิ่นเอามาส่งลูกค้าวันนี้ห้อยเพิ่นเลยเอามาทับ
ควายสายอุทัย เพื่อนเอามาส่งครับ
ผมก็ได้ มาชุดกับแม่เนี่ยมา
ครับผม ควายสายอุทัยนะครับ
ครับคือแสบ
ชื่อแสบ
ครับ
ครับ ความสูง143นะครับ
ท้ายดีหาง
ครับ ถ่ายหาง ยาวนะครับ
ครับ น้ำตาลครับนี่ยังเป็นสาวอยู่
น้องน้ำตาลนะครับ
ครับ
น้องน้ำตาล
เอาละ ตาล
โอ้หลัง ไงครับ
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่นะครับน้องน้ำตาล
ตัวนี้ 148ครับ
148นะครับ
ครับ
สวยงามครับน้องน้ำตาล เพิ่งอกเพิ่นครับ อกใหญ่ครับเล็บ หน้าตาสวยครับผม หน้าตาสวยอ่องข้อ นี่ เดี๋ยวเบิ้ง ถ่ายนะครับ หางเงานะครับ ตัวนี้ทับอันใดไว้ครับผม
ตัวนี้ยังครับรอบผสมรอบนี้ละว่างฮอร์โมนแล้ว
ยังไม่ครับอ๋อ ครับ ยังไม่ได้
ครับ
ทองยังวางอยู่นะครับบ่ได้ท่านได้ทับครับผม
ท้องว่างครับตัวนี้ ท้องว่าง
เห็นพอเห็นครับ มาชมตอนครับ อันนี้แม่วาสนานะครับ
แม่วาสนาครับ เป็นควายบ้านๆสูงแค่ 138 39เนี่ยครับ
ควายบ้าน สูง138 39นะครับ
แต่เล็บดีกีบแน่น
เล็บดีนะครับ
ครับ ให้ลูก ดีน้ำนมดี เป็นแม่พันธุ์ประจำคอกเป็นแม่พันธุ์หลักของคอก
แม่พันธุ์หลักของคอกนะครับ
ครับ
สีเข้มนะครับตัวนี้ สีเข้ม อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ของข้อมัน
ตัวนี้ผสมพันธุ์ พอกล้วยหนองบัวไปครับ
ผสมพ่อกล้วยไปอีกนะครับ
ทอดท่านว่าเนี่ยครับ กำหนดทอดท่านว่า
ธันวานี้นะครับกำหนดคลอด พ่อกล้วย
ตัวนี้หางเล่าเงาหางงาม
ครับ
หางลาม
อ๋อเมืองหางครับผม น้ำนมดี
ครับผม
ครับ
นมดี ลูกที่แล้วเราก็ แบ่งกันไป เป็นแม่พันธุ์ทางเหนือผมครับ
ลูกที่แล้วมันครับ
ครับผมลูกที่แล้วก็ลูกกล้วยครับ
ลูกกล้วยคือกันอ๋อครับ
ครับ
สูงกว่าแม่นบ่ครับลูกนี่
ลูกนี่ตอนนี้เพิ่ง11 เดือนครับ
11 เดือน
ตอนที่ไป8 เดือน
ครับ
ตอนนี้ปีเดือนนึง
ปี 1 เดือน
ครับ
กำลังเป็นสาว สาวน้อยอยู่ หางครับ เกือบโจ้ดิน
แม่พันธุ์หลักที่ น้ำนมดีตัวนึงครับ
นุ่มดีครับใหญ่นะครับข้างหลังเป็น เมืองทองครับ
จะให้เห็น
ชม
ครับ
ตัวต่อไปครับผม อันนี้มีชื่อว่า
ตัวนี้แม่สร้างหน่อยครับ
แม่สร้างน้อยนะครับ
ครับ ก็ตัวนี้ก็ ส้นสูงบ่หลาย
ครับส่วนสูงสิบ่ค่อยหลาย
แต่ข้อดีของเราคือน้ำนมดี
ข้อดีน้ำนมดีนะครับ
ทรงลูกดี
ทรงลูกดีนะครับ
ทรงให้ลูกดี ลูกนี่สิสูงใหญ่กว่าแม่นะครับ
ครับ ท้องเที่ยวใดแล้วครับผมที่อยู่น้ำเสียมานี่
มาอยู่น้ำผมนี่เพิ่งท้องครับ
พึ่งท้อง
ผมเพิ่งแบ่งมาให้บาง มกรากุมภามั้ง
ครับ
มาอยู่น้ำผมได้4-5 เดือน
4-5 เดือน
ครับ
ครับ
ตอนนี้ท้องได้2 เดือนกว่าแล้วครับท้องกล้วยหนองบัวคือกัน
ทับกล้วยไปอีกนะครับดองได้2 เดือนนะครับ
ครับผม สาวผ่านแล้ว ครับ ก็เป็นกล้วยที่เล็บดีคือกันน้ำนมดี
ครับ
กล้วยหนังเหลี่ยมบ้านเฮานะครับ
เล็บดีนุ่มดี ครับ
หนังหนาซาใหญ่
หนังหนาซาใหญ่
ครับ หนังเป็นตัวบ่สูงครับ ก็เลยเอาเจ้ากล้วยมา ใส่คือเจ้ากล้วยแล้วทรงลูก ลำตัวยาวท้ายสวย
ครับ
ครับ ท้ายกลมท้าย เอามาใส่กล้วยบานๆเฮาก็ จะซอยดึง โครงสร้างให้ออกมาอีกได้ครับ นี่แม่สร้าง เรามีผลงาน หลายตัวแล้วล่ะ
ของเราแม่นบ่ครับ
ครับผม ผมจะขอแบ่งเพิ่นมา เป็นแม่พันธุ์
ครับ
โอ้พาวยังไงเพียงแต่ว่าเราขาสั่นคือแบบเนื้อตัวลำตัวลึกหนา
ครับ
พอเบิ่งผลงานกับมีหน้าปีหน้ากันครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานนะครับ
สามตัวนี้ ครับ ลูกเจ้ากล้วย
รอเบิ่งผลงานของแม่สร้างนะครับ กับพ่อกล้วยนะครับทับพ่อกล้วยไว้ ต่อไปเป็น ควายเผือกนะครับหรือว่าควายดอน นะครับควายดอน
ตอนสาวน้อย ตัวนี้ดอกไฟครับ
ดอกฝ้ายนะครับ
ครับ
ซื้อดอกฝ้าย
รอผสม
ล่อผสม
รอผสมหนังหนาๆ ครับ
ความสูงก็สิ
ประมาณ 136นี่ครับ
ประมาณครับ ซ้ำๆกันกับแม่สร้างนะครับ
ครับ ครับ135 136
ประมาณ36คิดไว้ เสียคิดไว้สิผสมกับพ่อพันธุ์
จะหัวแก้วครับหัวแก้ว ควายของบาวุธ ที่เป็นได้ แต้มควายดังเมือง
ครับ
อุดรห้องนี้นะครับ
เดี๋ยวเบื้องท้ายนะครับ เบื้องท้าย ครับ กกหางใหญ่นะครับ หางก็ ถือว่ายาวครับ สุดท้ายเห็นไหมครับนี่
นะครับ
สุดท้ายนะครับตัวนี้ แม่ ดอนนี่ครับ
อ๋อนี่แม่ สำลี
ซื้อหญิงลี่คือกันครับ
สำลีครับ
สำลีอ๋อ
สำลี
แม่สำลีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพากกองออกมานี่ครับ ย้อน
ครับย้อน
ครับย้อนแสง ชมชัดๆนะครับ แม่สำลีนะครับ ทับไว้หรือยังครับผม
ทับหัวแก้วไว้แล้วครับ บาวหัวแก้วผ่านรอบ
ครับ
แล้ว
ผ่านรอบแล้วครับ
ครับ แม่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ให้นมดีให้ลูก เนี่ยโตดี ลูกชายเรากลับไปอยู่ชลบุรีเหรอครับตอนนี้
ลูกชายไปอยู่ชลบุรี
ครับ
อยู่น้ำเสียโดนไปแล้วครับนี่
ลูกชาย ตัวนี้อยู่มา2 ปีแล้วครับ
อยู่2 ปีครับ
ครับ2 ปี 2 ปีกว่าแล้วล่ะเป็นลูกเราก็ เป็นบ่าวกันเลยเอาออกเพราะว่า
ครับ
โต ยานมาทับไว้ในคอกลูกผู เป็นแม่ที่ให้นมดีครับนมลูกดี
ให้น้ำนมดีครับ
ครับ
หาง ครับ
เอาทอง เรา อ๋อเราเป็นแม่พันธุ์เลยครับไม้เอาทองไง
ครับหางทองใหญ่นะครับ
ครับ
ความสูงก็สิไล่เลี่ยกันนะครับประมาณ 130ครับ
คือบ่ ความสูงกับประมาณกันครับสิเตี้ยกว่านั้นจักหน่อย
ครับ
คือพวกนี้บ่เฮาบ่ คือความสูง มันหาในราคาเขาจับต้องมันบ่ได้เขา
ครับผม
เอาโครงสร้างมาพัฒนาเอาครับ
<laughs> เอาโครงสร้างมาพัฒนาครับ
ครับผม คือพัฒนาเอาไป ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นไปได้ สำหรับคนทุนหน่อยเฮาก็
ครับ
คอยเฮ็ดไปครับคอยพัฒนาไป
ครับ8นะครับ8แม่พันธุ์นะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะครับ
ก็ทั้งทุนก็เป็น อีกสองแม่ที่
มีอีก2แม่นะครับ
นั่นไว้แล้วเป็น
เดี๋ยวไปเบิ่งอีก2แม่นะครับอยู่ข้างนั้น
เฮ็ด ที่หยัง ครับ นี่แม่
อันนี้
คำลาครับ
แม่คำลานะครับ
ครับ
ความสูงโอ้สูงครับตัวนี้
147 ครับตัวนี้
147
ครับ
ครับ
แม่ลูกสาม
แม่คำลา ลูก3นะครับ
ครับ
มีเสื้อสายมาจังไหนครับ
ตัวนี้ผมไม่ได้ไล่เสื้อสายนะครับผม
บ่ได้เสื้อสายนะครับ
มาครับ ครับแต่ว่าคุ้ยบ้านเฮานี่แหละแต่เฮาก็เบิ่งลักษณะ
ควายบ้านเฮานะครับ
กับความสูงเบิ่งลักษณะ เราให้ลูกตัวดีครับลูกตัวสูง
ให้ลูกสูง
ตัวสูงตัวใหญ่
ครับ
ซื้อมาเฮาก็ไปขอแบ่งเพิ่นมาเพิ่นก็ให้มาแต่แม่บ่ให้ลูก
บ่ให้ลูก
ครับลูกเพิ่นก็ขายได้ 200,000 กว่าบัดนี้เพิ่นก็มานำซื้อเอา
ครับให้แม่มา ครับ
ตัวนี้คืน
น้ำเสือแม่ขึ้นบ่ครับ
ครับ เลยว่าโอ้บ่ได้แล้วซั่นเนาะ
<laughs>
เพราะผมก็ได้ลูกเราตัวนึง
ครับผม
ครับบัดนี้ตัวสองก็กำลังสิผสม ถารอบก็ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ
อัตลักษณ์ดีนะครับ
ครับ นมดีครับแม่นี่
ครับนมดี
อ่างบ่ใหญ่ควายลำ แต่ว่าให้ลูกแข้งขาดี
ตอน
ท้องที่แล้วใส่แก้วฟ้าไว้แต่ว่าได้เป็นควายดำได้ผูน้อยเป็นควายดำ
ครับ
ครับ
ครับเขียวฟ้า
ครับ
ตอนนี้ทับ
ตอนนี้ยังครับรอ
ตอนนี้ยังนะครับ
สิมาประมาณวันที่ 12 นี่ครับ12หรือ15เนี่ยครับ
รอรอบ 12 15
ครับ
ใกล้ๆนี้เนาะครับ
ครับผม
รอรอบครับ
เล็บดีครับเล็บชิดเล็บแน่น อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
เรายืนงามนะครับ หางงามครับ ท้าย
ตัวนี้มันทางใดจังสิ
โอ้ แม่นี่
ตัวนี้ ไหนครับแก้วครับ
คำแก้วจักเดือนแล้วครับผม
ห้องคลอดเดือนนาครับ
คลอดเดือนหน้านะครับเพราะว่าท้องเพิ่นใหญ่คักนะครับ
ครับ คลอด ลูกเจ้ากล้วย
ลูกกล้วยนะครับ
หนองบัวคือกันครับ
กล้วยหนองบัวนะครับ
ครับ
แม่นี่คุณลักษณะพิเศษของเราคือ
ตัวนี้หางยาว หางแล้วลามดีท้ายแล้วม่นดีครับทองอาวดีอาวทองดี
หางยาว หางทองดีนะครับ
ความสูงบ่ค่อยหลาย
ครับความสูงบ่หลายนะครับ
แต่ว่าให้ลูก งาม
ครับทรงลูกดีนะครับ
ครับ ทรงลูกดีครับพอลูกที่แล้วก็
ครับ
เปิดไปแล้วแบ่งให้เพิ่นไปแล้ว
ครับผม
ครับตอนนี้ทองนี้ได้ใส่เจ้ากล้วยไว้
ครับ ใส่กล้วยไปอีกนะครับ
ครับผม
รอชม ลูกกล้วยนะครับเดือนหน้านะครับ
เดือนหน้าครับเดือนหน้าสิงหาเลยครับมีผลงานเจ้ากล้วยให้เบิ่ง
ครับผม นี่ก็อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ครับสามอ่องครับตัวนี้
สามอ่องอีก นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ มียิ้มพร้อม
พัฒนาครับ
ครับ
ไปพัฒนาเอาควายบ้านเฮานี่แหละมา ใส่น้ำเชื้อควายงามพัฒนาผม ควายใหญ่น้ำเพิ่น ถ้าอยากเห็นผลงานก็เดือนหน้านะครับเดือนหน้าเขามาเบิ่งลูกเจ้ากล้วย
เดือนหน้าครับผม ครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาถ่ายผลงานนะครับ
สีหนึ่ง ครับ
ของลูกเจ้ากล้วย
ครับผม
ให้เบิ่งนะครับ
ครับ แล้วท่านใดที่อยากได้อยากแบ่งน้ำเชื้อเจ้ากล้วย อยู่นี่เขาก็มีน้ำเชื้อเจ้ากล้วยแบ่งนะครับ เพราะผมเป็นตัวแทน ในเขตอุดรเขตนี้
ครับ
ครับเจ้ากล้วยหนองบัวลำพูครับ พี่น้องท่านใดอยากได้น้ำเชื้อไป ขยายไปพัฒนาควาย ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ครับผม
089
เบอร์เสียนะครับ 089 ครับ
861
861
6237 ครับ
6237 นะครับ มีน้ำเชื่อเจ้ากล้วยนะครับ
861 6237 ครับมีหยังกะโทรมาคุยได้ครับ ครับ
6237นะครับ
แม่นครับ
อีกครั้งหนึงครับเสียครับ
089 861
089 ครับ 861
6237 ครับ
6237 นะครับผมเสี่ยเทพนะครับผม
ครับผม ครับผม
สำหรับมื้อนี้นะครับ การเยี่ยมชมนะครับ ภายในบริเวณฟาร์มนะครับก็มีแม่พันธุ์ที่หลากหลายนะครับ มีหลายเลยครับ หลายที่สุดเท่าที่ผมทายมาแล้วมื้อนี้ <laughs> ครับผม ผมก็ขอจบคลิปนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ